สบายดีพี่น้อง นี่เฮาเขาคั่วเองเนาะไข่ขี้จิหล่อ แม่เพิ่นไปเลี้ยงงัวแล้วก็ขุดจิหล่อพร้อม เอามามาถ่ายจิหล่อให้ให้เบิ่ง นี่ จิหล่อ ใส่ขี้จิหล่อเนาะ มือกล้องก็มือใหม่พี่น้อง มื้อนี้กินอาหารใต้ดินเนาะหนังหุ่งใต้ดิน แล้วพ่อเพิ่นก็แกงป่าเนาะ ตึกแหได้ป่า นี่พี่น้องขี้มันอยู่ในคอ สีมืดๆเนี่ย พอมันค่ำละ ไปเลี้ยงงัวก็เลยได้จิหล่อมา
แล้วก็แห้ง
กระบะล่างตัวหมักอื้อ
บ่ได้ละ พยายามละ
ก็เอาไปคือหนักน้ำเต็ม
มันแกงเฮ็ดแต่แกงเฮ็ดบ่ล่ะ มืออื้อมืออื้อบ่ล่ะ ไปทำสิฮะแกงใส่ที่รอที่รอนะแกงใส่หมักอื้อนะฮะ
บ่พ่อละสิหนึ่ง
ฮะ
พ่อละสิหนึ่งกิน
แกงใส่หมักอื้อ
บ่แม่นละสิหนึ่งกินยังวะ
มือเก่ง มือพ่อใช้
โอเคนะพี่น้องแล้วล่ะ ไปเข้าสิขัวบัด
หัว
มาขัวโลด
หมอยังใช่ค่ะ
ไปข้างหยัง
ไปกันล่างน้ำแล้วก็ขัวเนาะ
เออ
ต่อไปก็สิขัวเนาะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ลายยันเค็ม ใส่อีกหน่อยหนึง อยากแซ่บก็ใส่เป็นนัวน้ำพี่น้องขัวจิหล่อ ใส่เป็นนัวประมาณนี้ชูรส
บ่
ต่อไปครับ เขาคั่วเองพี่น้องมัน โอ้น้ำลายพวกอะไรเนี่ย
นี่เนาะ
ตักออกได้ปรุงแล้วล่ะ
กลัวว่าแล้วมันก็บอก ยัง
เขาคั่วเองนะพี่น้องเมี่ยงไผ่เองอาจจะมีแสงแน่นอนหนึ่ง เพราะว่าบ้านเรามันมืดเนาะพี่น้อง มองไปข้างนอกมืดต้นไม้ ไฟเฮาก็ ประหยัดเนาะพี่น้อง ไฟฟ้าก็มีอยู่แต่ประหยัดต่อบ่หลายเนาะ ต่อพอแต่ เห็นหุ่ง <coughs> ในไร่ในนา เฮาบ่ได้ต่อไป ข้างนอกเนาะ พอเพิ่นป่นจิหล่อนะพี่น้อง แบ่งป่นแน่เนาะ ทั้งป่นทั้งขั่วพี่น้อง ตำเห็นน้ำพริกเพิ่นมา ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วแต่รอให้น้ำแห้ง มันจังแซ่บ ให้น้ำมันแห้ง แล้วพอเพิ่นแบ่งไปป่นเนาะ เพิ่นไปตำใส่ ผักพริกพี่น้อง เป็นแจ่วเพิ่นว่า โอเคนะพี่น้องสุกละ น้ำแห้งแล้วเนาะพี่น้อง น้ำแห้งถือว่าสุก ขอจิรอเลย
ชอบจากกระโตกันนะ
บ่ ใส่กระตุกแล้วบ่ ว้าวใส่ถ้วยแล้ว แกงป่าพี่น้อง กับขวดจินรอแล้วก็มีป่น แจ่วขี้ปลาเพิ่นเนาะ ต่อพอเพิ่นหมัก
เออตรงให้เข้าตุ่ม
เขาก็แพงแล้วอ่ะปลาน้องมากับผม บ่เคยกระยาเลย
ปลาแถว
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ เมนูเฮามื้อนี้
เหลือยับไป
อย่าไปหัน มึงบ่กินดิเปิด
มาได้ไหม เออ ถ่ายอีกถ่ายผู้เถื่อ
ได้
เออ
จะแห้งอยากล้างแกง คนเนี้ยอืม
ขี่ปลา
โอ้ย
ข้าวคั่วเองพี่น้องมื้อนี้ แซ่บบ่เรื่อง ฮะ
เออ
แซ่บ
พักเขาพักคือบ่เอา
กินกันเนาะ
ฮะ
กินกับป่นเด้ป่นจิรอ แม่ พงได้ยังมาหา กินสิอิ่ม
มาเด้อมาเด้อ
พี่ไก่ช่าง
ยังหยังอ่ะ
หวาน
ร้านมึงเออ
โอ้เรื่องมากิน
ร้านมักอื้อ
เอามาแกงในหม้อ
เจอหยัง
ตุ้นเขาในบ้านไม่เอามือหน่อยให้หมังเนาะ
เป็นเอาหวานหมักอื้อมาให้พี่น้อง
ฮอดบกแก่ซ้ำ
หวานผักทอง
มันมาอื้อ
กินเขาก็ได้
มันเหรอ
มันมาอื้ออยู่เนี่ย
เจ้าแม่ด่า
ขาเอาเรื่องหนึ่งไหม
มันเหรอไหม
ฮะ หนึ่งอีหยังแกงอีหยังแกงป่านจีน
อืม
โอ้ยได้จังกินได้แกงจะกินนี่ก็กระด้างกางบ่
ใบเอา
ที่ข้าเห็ด ง่าย
นั่งข้างใน
อาบน้ำแล้วบ่อันหนึ่งใส่แขนยาวนะบ่ฮ้อนบ่อัน
เรียบร้อย
อยากมาตำหัวขี้ขัน
เรื่องคืออิ่มไว้เหรอ
ก็สิเอาผายเลยสีสมมาปั่นดิ
เปิดลงแล้วโทรทัศน์ ถูกถอดปลั๊กกัน
ไม่บอกเขาอ่ะ
ดีจ้ะ
เรียบร้อย
มันสุกก่อน เขาสุกก่อน
ให้มันหอมแล้วก็
มันชุบแล้ว อยากให้มันแข็งๆนะเสียบไว้ เสียบไว้ฮะ แล้วน้ำมันบก
แกงมันแต่หัวมัน
มาอื้อมาจะใช้ก็มาแต่บ้าน
ไม่ใหญ่เอาให้ อื้อยาวเด้ยาวคือมังหุงเนี่ย
มันบ่มัน
มันหันมันแก่นะ เห็ดเมื่อนะยังแสบมันตัวมันแก่นะจน มันอยากออกอันนะหัว
น่ะโต๊ะกับอิ่มอ่ะ
ผมสมสีปลา
เรื่องอมจำอยู่หัวไม่อยากออกแดงๆหัวมันแก่นะ อันนี้มันโบแก่ เดี๋ยวหายหมากหนึ่ง
นี่จะ นี่จะแนวประหยัดเกลือบาท
นี่กระจาง
อืมแกงกับประหยัดเกลือ
ใช้มันจะคู่อ่ะ
ยังกินแบบ
กินจ้างของมันดีแล้ว จะหน่อยเป็นไตโรคไต
โอ้โห
กิน
คุยก็อิ่มละ
คือไอ้ผัดน่ะเป็นโรคไต
มันจะคนอิ่มเนาะป่าเบิด
เหล่าลายเป็นโรคไต โรคไต
ไหน
ไอ้ผัด
เยอะเลยบ่ไอ้ตาน่ะ
อืมมาแล้วไปลมเอออีตาพงน่ะเสียแล้ว
พ่อมันน่ะ
อืม เอาพอลงแล้วผัด เป็นลมเป็นอ่ะนะอันนี้กะ กลับมาจะอำนาจผัดศอกเอากลับไปอีก เป็นโรคไต
หลกไป
มันก็เห็นอยู่ว่าพ่อมัน
เห็นเห็นเดียวแหละเห็นแต่พูด จะข้าวไฟจะที่
พอ พอเขาขัดนะ
ไปแต่เฮิง
เที่ยวพระเทาเหลือม
ว่าเจอหวาน
เที่ยวพระเทาเหลือมกินนะแม่ไปกินนะแม่
กินข้าวแล้วสดหวานต่อพี่น้อง
ขัดบริมาบน
ใช่ไหมเนี่ย
มาโซ่
จอกจอกจอกไป เออ
มันบอกถึงทาง
จักมันนะแม่เขาหูเงินจักหน่อยยาได้ไง
ไก่น้อยสูงไปมันก็ยัง
เราได้อิ่มล่ะ
ให้บินลงได้
เดี๋ยวกินมื้อ
ไก่ มันเต้นใส่
มันไม่ได้เต้นนะมันยืน ยืนเอากัน
มันสูง
ใจเจ็บคออะไรไป
ขนาด ท่วมหัวมันยังเอาได้ได้เดียวนี่นะคอยห้อยอัน ขาไก่อยู่อัน แป้งหก ไปเสียหยามัน หอยปิ้งไก่
ได้ยินแล้วบ่ บอกโชค
เออ
เอามาจ้างลกหญ้าได้ไง
มาละ
ลุกบันแล้วกัน
นี่ไงอิ่มแล้ว
บอกเรื่องเราไม่ได้กินจ้ำบอกเรื่อง
ไผแน่กินเอา ไผแน่กิน ยิงแก้ว
ด้วยก็
ไปกินกับไปลบ
บักเรื่องได้กินบ่เรื่อง
บอกกินฉ่ำบอกเรื่อง
โอ้ย มันหูจักไว้ก่อนเลยได้บักเรื่องนะ
กินแฮนเบิร์ด
ข้างรถคันว่าวน้ำหยาน้ำให้นาน
หาโจรเขาบอก จะหายเขาจอม
เป็น เป็นวิน
มืออื่นนะไปชุ่มอีกเลยมืออื่นนะ อุ้ย เฮาชุ่มพี่ช่างกันเนี่ยมืออื่นแล้วตื่นมาแล้วไปโลดเฮาบ่ต้องกินข้าวเฮาอะ
ไปเอ๊ะ ไปเอ๊ะ
ไปชุ่มนะ มื้อนี้นะชุ่มย้ายบ้านมื้อนี้นะ
ย้ายบ้าน
คือบ่เห็นได้บอกเบิดบ้าน
ย้ายไปใส่
ย้ายไปอยู่เมืองสองคอนน่ะ
บ้านเท่านี้นะ
เออ อันนี้
ง่ายที่ล่ะ
เขาป้าจะบอก เขายันลูกโควิดบ่ เขาป้า
ย้ายจำมโน
เออ
ย้ายอีหลีบ่
ง่ายออกจากเมืองเชียงทอง ง่ายที่มันลูกเตรียมอีกแล้ว
อืม
ในกระเป๋า
เงินอีกบ่
คนละแสนหมดแล้ว
ย้ายจำมโน
เตรียมหมดแล้ว
ใครอยู่มันเป็นแสน เฮาน่ะปรับเข้ามาเฮ็ดยังเบิดหดเจ็ดร้อยของเฮาเจ็ดร้อยไป
บึ้งเงินเลย
ปรับเข้ามาเฮ็ด
เงินบ่เฮ็ดดอก แล้ว
ฮะ ใหญ่ก็สิเฮ็ดทางดำให้ที่เมืองสองคนเนาะ แต่บ้านใหม่บ้านอันนั้นก็ยังได้แต่ทางดำ
บ้านใหม่ได้ละ
เออ
โอ้ในโคกแต่ได้
บ้านใหม่ อันน่ะ
เออซ้ายพุ่นน่ะ
มาลงว่าขายนั่นได้บ่ละ
ซ้ายน่ะได้
เขาเห็นแต่พี่
แต่ปักช่องพู้นแหละผู้ฮอดอัน
แต่สองลงห้องพวก
น้องบัวผู้ฮอดอัน
ห้องข่า
โอ้เขาเห็นเรื่องอะไรอันน่ะ
ผู้ ข่าวประชุม
แต่เฮิงแล้ว
เขากำลังนี่แล้วนี่
โครงการเข้ามาแต่เฮิงแล้ว
เขามาเออโครงการเขามาแต่เฮงแล้วค่ะเขาสิลงมาเฮ็ดบัด
แต่เขาอยู่กรุงเทพโครงการ
ของเขาสิเห็นลงวงพลัง ก็
ฮอดผู้เลย
อือ
แถวน้องบัวถ้าประชุมผู้แล้วเฮาอะอย่างเขาฮอดผู้บ่จ๊ะ ตายผู้ไปเรื่อยๆนะ
ว่าวงพนัง
เธอฮอดอยู่แล้วพงพนังแถวมันนะ
บัดขายของผัดบัวเห็ด เนี่ยหลาย
มันเมืองชายผู้ทองเด้ตัวน่ะ
เออ มันไม่ต้องอ่ะบัวเห็ด
ขึ้นเบิ่งเมืองจำพรเมืองอันนะเขาได้เบิดเนาะทางดำนะ
มันเป็นเจ้าเมือง
มันบ่แม่นแนวนั้น
ทางดำทางเขาบ้านเขาก็เทคอนกรีต
เป็นเจ้าเมือง
เป็นน้ำบ้าน
เบิด
เป็นน้ำเขต บ้านเฮานี่สมมุติบ้านเฮานี่ก็อยากได้ตั้งแต่พายซื่อๆบ่เสนอเขาบ่แจ้งเขา
เป็นนะพี่น้องขอจบคลิปเพียงนี้เลยพี่น้อง สบายดี